แอลเลยครับคุณผู้ชมครับการสวัสดีกันด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสุนทรสอนทุนนะครับผมกับเกมไส้กรอกพับจีอีกแล้วนะครับผมง่าทุกครั้งเลยนะครับผมเวลาที่เราเล่นนะตาแรกเราจะได้แชมป์
เออ ใช่อ่ะ
เชื่อไหมเชื่อไหมก๊อฟ
ใช่
ตาแรกเราจะได้แชมป์เพราะงั้น
ใช่ ใช่เลย
คลิปนี้เราก็เลยอัดตั้งแต่ตาแรกเลย
เออ
เราจะได้แชมป์แน่นอนนะครับ
เราจะอ่านตั้งแต่ตอนแรก
ใช่ตาแรกเลยนี่คือแบบ
ตั้งแต่แรกก็แชมป์ละ
ไม่ได้วอร์มอะไรเลยเนี่ยผมก็คือแบบเข้ามาก็คือเตรียมแชมป์เลยนะเตรียมแชมป์เลย
เออ
เดี๋ยวเราจะลงเมืองใหญ่ไซบิ๊ก เราไปลงตรงนี้ดีกว่า
Please head towards marked location.
เมืองท่าน้ำ ใกล้ๆ
ไปดีไป
เอ้ยไปแล้ว
เออ
เมืองท่าน้ำไง เมืองน้ำ
เฮ้ยลงเรือไหมลงเรือไหมเรืออยู่ข้างล่างมึงเนี่ย
ลงเรือ ไหนวะ อีกแล้วเหรอไม่หลาบไม่จำเหรอ <laughs> มึงไม่หลาบจำเหรอ
เนี่ยเห็นไหมเรือเลย เฮ้ยเรือดีกว่า
เหมียวมัน
จำอะไรกูไม่ได้ตาย
ไม่มีของมันก็ไม่ค่อยมีของ นี่เราต้องลงตรงนี้เลย
ไอ้ที่มึงลงตอน เนี้ยกูทรงแล้วไม่ค่อยมีของ
Marking target location.
เอ้ยท่าน้ำไงก็ ไม่เคย
Number 1.
ท่าน้ำนนท์
ดูพี่มากเหรอ
B.
ฉันรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ
ใช่ใช่นี่แหละ
ไหนของว่ากูไม่เห็นเลยเหี้ยมีแต่ สะพานเนี่ย
เอ้ยของมันอยู่ในบ้านเดี๋ยวเราจะได้แบบ
อ๋อ
โคตรฟูอิทฟู ดับเบิลฟูโยโย่
ก็กูเจอ
โอ้มาปุ๊บ
เป็ดยางกูเจอเป็ดยาง
ได้ skill เลยเอ้ยตรงนี้ก็มี skill นะก๊อฟนะถ้าอยากจะใช้อ่ะ mark ให้หนึ่งที
Mark Shadow Warrior Legend card.
กูไม่มีปืนเลย
เออ ว่าแต่ปืนอยู่ไหนวะ
เหี้ย
ก๊อฟกูไม่มีปืน
ไม่มีปืนเลย
<laughs> ปืนอยู่ไหน
กูก็ไม่มี
โอ้เจอแล้ว
มึงพากูมันลงไหน
เจอแล้วก๊อฟ
มึงพากูมันลงไหนปอง
เรารอดแล้ว กูมีปืนแล้ว เก็บ
ไอสัตว์เจอคูณสองแต่ไม่เจอปืนไอ้ปอน
มีของแล้วมีของแล้วพร้อมรบแล้วบอกตรงบอกจริง
ไม่มีกูไม่มี
ได้อะไรนี่น่าจะเป็น
มึงพร้อมอยู่คนเดียว
SKS เหรอไม่น่าจะใช่ SKS เดี๋ยวดูก่อนว่ามันคือสิ่งใด โอ้
โอ้ยปืนพกไอ้เหี้ย
SLR ก๊อฟกูได้ SLR ถ้าเป็น PUBG นี่คือแรมากเลยนะ
กูยังมี กูมีแต่ปืนพกโง่ๆอันหนึ่งเนี่ย
เฮ้ยเราต้องมีเราต้องยิ่งใหญ่ สักครั้งหนึ่งกูมีความมั่นใจมากเลยนะ
กูว่าแพ้ตาเนี่ย
กูมีความมั่นใจมากเลยเฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้น รอบนี้แหละกูมั่นใจมากว่าแบบเราจะแชมป์ไงเพราะว่าเวลาที่เราเล่นตาแรกอ่ะมันจะต้องได้แชมป์เว้ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะตาแรกเราจะไม่ค่อยอัดเว้ยเราจะเล่นแบบซิมเบิ่งไง
เออ มีคนมาตอนมีคนมากูโดนกูโดนกูโดน
เอ้ยน็อกตาย
ไอ้กูขอของกูไม่มีปืนกูไม่มีปืนกูขอ
เรียบร้อย เอาเลยเอาเลยเอาเลย เหมือนมีใครเดินแถวนี้นะก๊อฟนะ เหมือนในบ้านจะมีนะ
เออ
เหมือนในบ้านจะมี
อย่างน้อยกูก็มีเฮ้ย ในบ้านในบ้านอยู่ในบ้าน
ทำ เอ้ยเอ้ยอยู่ข้างบนเอ้ยตาย
เออ
โอ้ความรู้สึกมันมาว่ะ
สวย
เออ
จริงเหรอ กูไปเรือเลยนะงั้นน่ะ
เอ้ยโอ้ มีคนยิงมีคนยิง แถวนี้แถวนี้
มันยิงไหนวะ
แถวนี้แถวนี้ เอ้ยขึ้นที่สูง แถวนี้แถวนี้
เอ อ
โอ้ เรียบร้อย ไม่คณะมือ
เรือไม่มีคนลง
เออ
เรือไม่มีคนลง
หา snipe มาก็หา snipe มา เรายังขาดแคลน sniper อยู่
หาอยู่ หาอยู่กูหาอยู่
ขอรู้แถวนี้ก่อน
พยายามหาทนายเล่นอยู่
แม็กเทป แค่นี้เราก็แบบ ได้คำว่าแชมป์มาแล้ว
มีแต่ท่าน เอ้ย มีคนเหรอวะ ไม่มีนี่หว่ากูหลอนไปเอง
เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ คอปเตอร์มาปล่อยอะไรอะ คอปเตอร์มาปล่อยอะไร
ไม่มีทนาย
ไม่มีเหรอ หลอกลวงผู้บริโภคเหรออุตส่าห์วิ่งมาตั้งไกล
เฮ้ยกูเจอคา98
สวยเรามี snipe แล้วเราไม่ต้องกลัว
กูเจอ
เออยาวาร์ป โอเป็ด กูมีเป็ด
เจอ
เป็ดมีไว้ทำไมเพิ่ม HP เหรอ
นั่นดิกูยังไม่รู้เลยว่าเป็ดเอาไปทำไม
น่าจะแบบเพิ่มเลือดมั้ง ไปมีเสียงแต๊ดตอนนี้
เอออะไรอะไรอะไร
โอ้โอ้ระเบิดอู้ลูกเปิดเริ่ม
มึงอยู่ไหนวะ
ทำไมระเบิดมันลูกอะไรลูกใหญ่จังวะ ลูกอะไรไข่รั่ว
ไอ้ฟอน
โอ้ข้าง
มึงอยู่ไหนอะ
หน้านั้น เอ้ยไปดิ
ฟอนอยู่ไหนวะ
โอ้โหเยอะเยอะเยอะเอ้ยน็อกหนึ่งงับ มีแถวนี้มี เยอะแยะไปหมด
เดี๋ยวหมดเลย
ตาย
สวย
อีกตัวแถวนี้อีกตัวแถวนี้
สวยมากสหายน่าทำครับ
ความรู้สึกมันแบบความมันแชมป์อ่ะคนที่จะเป็นแชมป์อ่ะมันจะมีความรู้สึกอยู่ข้างในไหมโอ้
ตอนมากูเจอเจอกูเจอกูเจอ เจอกูเจออยู่นี่อยู่นี่
อยู่ไหนอยู่ไหน
มัน mark ไม่ได้
mark ใน map ได้ไหมซิก map ไง
mark ไม่ได้
ซิก map mark ไหน
อยู่ตรงตึกข้างหน้ามึงเลยน่ะตรงข้ามมึงอ่ะไอ้ที่ red zone ลงเมื่อกี้อ่ะ
ใช่เหรอ เดี๋ยวนะโอ้
เออ ไปโดนโดนโดนสไนโดนสไนโดน
สวยสวยยิงกดไว้ยิงโอ้โอ้
โดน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 
โอ้ กูจะตาย มันยิงโดนกูเม็ดหนึ่งเจ็บปวดรวดร้าว
โดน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 แต่มันไม่ตาย
ขอฮิวแป๊บนึง ยิง
ไกลไป
กดไว้ยิงกดไว้
damage ไม่พอ
ยิงกดไว้
damage ไม่พอเพื่อน
ยิงกดไว้ขอไปโดของแป๊บนึงของต้องมาก่อน ตั้งโล่แบบ Free Fire เอ้ามันไม่โยนนะอ๋อต้องมี
บอล บอล
ว่า
บอลกูอยู่ตรงเรือ
โอ้ตอนนี้กูอิ่มหนำสำราญ ไหนมันอยู่ไหนพร้อมแล้ว เมื่อกี้โดนยิงไปเม็ดหนึ่งเจ็บจัด โอ้ค่ะ ใช้คาเลยแล้วกัน โอ้คูณหกแต่ว่าเสิร์ฟกันเลยทีเดียวนะครับ
บอลมันอยู่ข้างหน้าบอลมันอยู่ข้างหน้า
เอ้ยเหมือนมีใครบิน
บอลมันอยู่ข้างหน้ามันบินไปหามึง
เหมือนมีใครบิน
บอลมันอยู่บนหลังคาอยู่บนหลังคา
เออเห็นอยู่เห็นอยู่
อยู่บนหลังคา
แป๊บนึงนะ ขอเปลี่ยน scope แป๊บนึงโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงมาเออไอ้ก๊อฟกูโดนยิงได้ไงเป็นไปได้จากไหน
หลังคา กูไม่รู้กูไม่รู้
เจอกูเจอกูมาเลยสปอร์ตด่วนเลยบินมาเลยแปะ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 มาเลยก๊อฟบินมาเลยบินมาเลย
กูช่วยอยู่ แอลก่อน
เออบินมาลงมาเลย
อันหนึ่งอันหนึ่ง
กูลังเอื้อกูจุกแบบดิจิตอลบวกดิจิทัลแล้วก็บวก โคด AIT บวก AV มาเลยมาเลย
นี่บอลกูอยู่นี่กูอยู่นี่อยู่นี่
ชุบชุบ ชุบชุบชุบด่วนชุบด่วน เออ
ไอ้เหี้ยมีคนตามมา
แอบแอบในบ้านในบ้าน เอ้ย
เออกำลังเหลาไส้กรอกเลยไอ้สัตว์
เอ้ย ต้องเหลา
เออ
เอ้ยตอนนี้มันยิงกันอยู่เอ้ยได้อยู่กูบอกแล้วกูยังไม่ตาย ยังมีความเป็นแชมป์อยู่ข้างใน เอ้ยต้องไปหาที่แอบแล้วครับก๊อฟเราต้องออกจากสมรภูมินี่ก่อน คิดว่านะ ขอกินยาแป๊บนึงอย่าพึ่งนะใจเย็น เอ้ยโอ้เหมือนจะเห็น something
หัว
ซิงเกอร์เบล
บอลเข้าบนหัว บอลนี่
โอ้ โอเคโอเค กดไว้โอ้ยเฮียมันบินได้มันบินได้ เอ้ยแอบไอ้ก๊อฟแอบ แอบก่อนโอ้โห
ทำไมมันบินได้วะ
ครึ่งหลอดเลยทีเดียวกูไม่มีหมวกก็แอบก่อนแอบก่อน ไอ้พวกนี้มัน
ทำไมมันตัวใหญ่จังอ่ะ
กินอะไรมา มันกินอะไรมา AKM
เจ็บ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 
โอ้โหใกล้จัด
เจ็บมากเจ็บมาก
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
เจ็บมาก
โอ้โหล้อมรอบ ล้อมรอบกูทำอะไรดิ
ตายตายตาย
กูทำอะไร
ตาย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 
เออเหมือน
ตายแล้วตายแล้ว
Hello, motherfucker.
เหี้ยไฟ
ไอ้เหี้ยไอ้ก๊อฟข้างหลัง
ระเบิดใครวะ ไฟเออ
Eliminated.
ทำไมตายคู่วะ ทำไมต้องตายคู่วะ
เพราะมึงไงไอ้ปอนเพราะมึงเลย
ทำไมต้องตายคู่วะไม่เข้าใจ โอเคเราจะลงไหนกันดีรอบนี้ ลงไหนลงไหน
เราอ่ะนี่ไงลงนี่นะ
โอ้
เห็นแล้ว
ลงรูอีนี้ไอ้รูก็ซิล่าเออน่าจะมีของดีเหมือนกันนะ
ใช่ลูกก็ซิล่า
จัดไป
ลูกก็ซิล่าไปเลย
โอ้ ออกมาจากตรงนั้นปุ๊บสว่างเลยคืออะไร อะไรกันนี่
นั่นเด็กกูไอ้ปอนมีคนยิง
เอ้ย
ปอนหน้ากู
กัดฟันยางไว้
ปอนหน้ากูปอนหน้า
กัดฟันยางไว้ไม่ขนามือ
ตาย
บอกแล้ว
ตายไม่ขนามือไม่ขนามือ
ช่วงแรกเราจะเจอแบบ
ไม่ขนามือ
ดิซิดบอท
มันไม่ใช่บอดมันเป็นฝีมือกู
เย้ มั่นใจขนาดนั้น เฮ้ยเฮ้ยโอ้นี่มาจากไหน
กูไม่ตาย
เอ้ ยตกใจเมิดตกใจเมิด เกือบไปแล้ว
เป็นแค่บอทนะปอน
อยู่ดีก็โผล่มาเอ้ยไม่ซุ้มไม่เสียง ตกใจ
มันเป็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปอน
บอกเลย อะไรอะไร
กูเจอของดี
มันคือ
นินจานินจานินจา
โอ้
นินจา
skill เหรอ ไม่เห็นจะดีเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ skill เป็นไอ้นี่
อะไร
เป็นแค่ item
เป็นแค่ item คืออะไรวะ item นินจา
item นินจาไง
ตะขอ
เออตะขอเกี่ยวอ่ะ
บ้านะเขาไม่ได้เรียกนินจาเรา มันงี่เง่าเกินไป
เฮ้ยกูเจอหมวกสามไอ้เหี้ย
เหรอ
เล่นเกมนี้มาเออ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 
อะไรอะไร
โดนยิงโดนยิงโดนยิง
มดกัดมดกัด
ช่วยกูด้วย
กูลังไปกูลังไป
Help me help me help me
เฮ็ด
help me help me
เฮ็ด โอ้ เดี๋ยวกูก็มีต้องเจอธนูโอ้ เอ้ยหน้าแหกไปหนึ่ง
แตกแตก
เอ้ ย
แตกแตก
headshot เอ้ยโอ้ไม่ตายไม่ตายได้ไงไม่ตายได้ไง
เออ
ไม่มี
สวยสวย
<laughs> ไม่มีอะไรเลย นะ
สวย
มาทำไม ยิงไป3 เม็ด
ทำดีมาก
โดน1 เม็ด
เล่นเกมนี้มากูเพิ่งจะเจอหมวกสามครั้งแรกนั่นเนี่ย
ใช่อยู่
ไอ้บอลเราอยู่นอกวงว่ะ
หมวกกะละมังไหนว่าหมวก3เป็นไงวะเอามาดูดิ นี่หมวก3 คือหมวกที่กูได้ใช่ไหมก็อันเดียวกันหมวกกะละมังครับ
นี่ไง
มันเป็นแค่กะละมัง
กูตกไอสัตว์ตกใจ
มาเราต้องโบยบินข้ามสิ่งนี้ โบยบินข้ามไป ให้ไกลแสนไกล อึบ เอาวะ เอาวะ การบินแบบดิจิตอล กระสุนลูกซองเอ้ยกระสุนไอ้นี่ธนูหาง่ายดี แน่ ชอบตรงนี้แหละ
อยากได้ก็แอเรียนนะฮะให้ได้
เอ้ยบึมบัม ชอบตรงนี้แหละตรงที่แบบมันหากระสุนธนูง่ายดี
กูไม่
เอ้ย ทีนี้ เฮ้ยโอ้
กูมีปืนแอเรียนแต่กูไม่มีกระสุน
ยิงแบบ เอ้ยเจ็บนักเจ็บนัก ชาร์จมาตั้งแต่เมื่อวานนี่ไงโอ้โห มีอะไรอ่ะไม่ เห็นมีอะไรดีเลย
ยิงอะไรวะ
โอ
ออกมาโลดแล่นว่ะต
้ เรารู้สึกแบบ
อนนี้เรามาโลดแล่นว่ะ
ใช่ใช่เราแบบรถแล่น รถแล่นในยุทธภพ
เออเออเออ
อะไรอะไร
เออ
อะไร โอ้เกิดการกระตุกนิดนึงโอ้ข้างหน้าครับข้างหน้า กูเองกูเอง เอ้ยเจ็บหนักเจ็บหนัก เอ้ยข้างบนมีอะไรอ่ะ
สามสาม
ก๊อฟข้างบนมีอะไรเหมือนมังกรเหรอ
เฮ้ย มังกรมังกร
เอ้ยโอ้มังกรเหรอ
ไปดูว่าไปดูว่า
ไปดูดิ โอ้
ดูดูดู โอ้ยเหี้ยตื่นตาตื่นใจมากไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น จริงอ๋อนี่ไงมันขึ้นแบบสัญลักษณ์งงงวยอยู่ในแมป ไอ้ก๊อฟมีคน
อันนี้คืออะไร
ก๊อฟมีคนยิง ก๊อฟมีคนยิงมันคืออะไร มันคือที่
เฮ้ยขี่ได้ขี่ได้ขี่ได้
เอ้ยขี่ได้ โอ้ขี่ได้
ขี่ได้ขี่ได้
โอ้
มาดิบอลมา
ไอ้รอกูเอาไปด้วย
มา มามาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้นมา
ไอ้ก๊อฟ ข้างหน้าคนตัวนี้คนเอ้ยนินจานินจาเฮีย โอ้
เร็วเร็ว
ยสมัยนโม
ไอ้กูยิงลูกไฟได้กูยิงลูกไฟได้กูยิงลูกไฟได้
ก๊อฟไอ้ก๊อฟ เฮียจุกกูไปนึง
กูยิงลูกไฟได้
แป๊บนึงนะแป๊บนึงกูพยายามหลบหลีก
อยู่หน้ากูอยู่หน้ากู ยิงมันยิงมันฆ่ามัน
กูหลบก่อนแป๊บนึง
บึ้มตาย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 
หลบก่อนแป๊บนึง เอ
น็อกบอล้น็อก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 
ย เอ้ยกูกินยาก่อน
น็อกน็อกมาเร็ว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 
<laughs> กูกินยาก่อนไม่ไหวแล้ว
เร็วมาเร็วมาเร็ว ฆ่ามันฆ่ามัน
กูพันอยู่
ที่สุด
พันอยู่ กูเป็นพันๆอยู่
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วซ้ำก่อนซ้ำก่อนซ้ำก่อนเร็ว
เออเอาเลย
ซ้ำ
โอ้เราได้มังกรมา
เป็นไส้กรอกมันเป็นไส้กรอกอยู่เป็นไส้กรอกเร็ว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 ฆ่ามันฆ่ามัน
เดี๋ยวนะกูได้ยินเสียงแล้ว เอากระสุน <laughs> กระสุนหมด
บึ้ม
โอ้รวยเลย
มีของวะมีของวะ
รวย EM24 มึงแชร์ไหม
ไอ้บอลบอลขึ้นมังกรขึ้นมังกรขึ้นมังกรเร็ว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 
เออกูยังไม่ได้เก็บ M24 เลยขอสักหน่อย
เออช่างมันไอ้เหี้ยไปก่อนนะตาย
เอ้ย ขอสักนิดอ่ะลูกกระสุนไม่มี
เดี๋ยวตายบอล
เถอะนะไม่โดนหรอก
เดี๋ยวตายเหี้ย
ขอสักหน่อยเอามา ก๊อฟเฮ้ยไอ้ก๊อฟไปไหนอะแล้วกู ไปด้วย
บอลมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอ้ย
เร็วมาเร็ว
ยาก็ยังยาก็ไม่มี
เออ
โอ้ ขอกินหน่อย ถือว่าโอ้
เราสามารถ ยิงลูกไฟออกจากปากมังกรได้ด้วยนะพี่
ไอ้ก๊อฟมึงคิดยังไงกับมังกรที่ต้องเติมน้ำมันวะ มึงคิดยังไงกับมังกรที่ต้องเติมน้ำมันวะไอ้นี่มัน
นั่นดิกู
ไม่ใช่มังกรจริง
ไม่เข้าใจ
ไอ้นี่มันมังกรจอมปลอมอ๋อ
มังกรเก๋
เออมีคนยิงมีคนยิง ฝั่งทางนู้นฝั่งนู้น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 
ไหนไหน
เอ้ยมา เราแบบ
ตรงไหนตรงไหน
มีโคตรยุทโธปกรณ์
เราสู้บน
ที่ mark ที่ mark
เราสู้บนมังกรเรา
เอ้ยนั่นนะเป็นไส้กรอกแล้วหนึ่ง
มึงมาร์กไหน
เอ้ยโดนเจ็บเจ็บ
เอา
เอ้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่
ลูกไฟไปกิน
กูยิงใครนี่
มันยิงมันยิงดิมันอยู่ตรงศพเนี่ยสองตัวเลยยิงมัน
กูเองกูเอง เออเออเอ้ย double kill
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยมีไอ้ก๊อฟมีคนมาไอ้ก๊อฟ
เอ อ ไอ้บอลมีมา
เฮ้ย
บอลมีมา
เอากูเห็นแล้ว
เวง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 
เอ้ ย เอ้ยเอามันเอามัน
เวงเวง
เอ
ตายตายตาย
อ เฮ้ยเหมือน
เออ
ไม่มีเหมือนไม่ได้มีแค่นี้เหมือนไม่ได้มีแค่นี้โอ้โอ้เฮีย
มีตอนไอ้หลังมาอีกหลังมาอีก หลังมีหลังมี เวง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 
กูแอบ แล้ว reload
กูเวง
เอ้ย
ตายตาย
สวยงามเอ้ยรอบนี้มี
ไอ้ตัวนี้เป็นไส้กรอกอยู่ไอ้ตัวนี้เป็นไส้กรอกอยู่
โอ้โอ้
บอลไส้กรอกสองตัวอยู่ที่
เอ้ย
บอลไส้กรอกสองตัว
เอา คนก่อนไหม <laughs> เอาคนก่อนไหม
คนอยู่ไหนวะ
ตัวนี้
หมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ยัง
หมดแล้ว
ขึ้นหินก่อน หมดเออโอ้
หมดแล้ว
โอ้เยี่ยหมดเยี่ยอะไรดิ
กูฆ่ามันตายหมดแล้ว
ดีนี่ยังยิงกูเลยไหนวะ แป๊บ
เดี๋ยววะ ไม่เห็น
ไหนวะ
ไม่เห็นใครเลย
ไม่เห็นมีเลย จริงไม่เห็นโอ้อยู่บ้านครับอยู่บ้าน ข้างล่างข้างล่าง
เออแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วเว้งเว้ง
Marking target location.
เอ้ยโอ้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  โอ้หลบดิจิตัลเอาเลยเอ้
ปึ้ง
ยโอ้มันหลบได้ยังไง
เกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว
เอ้ ย
เกือบตายแล้ว
เอ้ย
เกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว
เฮ้ย ข้างหลังอ๋อไอ้พวกไส้กรอกไอ้พวกไส้กรอก โอ้ฟาร์มแป๊บนึง ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้จริงๆ
มึงมังกรน้ำมันหมดไอ้เหี้ย
ไอ้ เหี้ยมังกรน้ำมันหมด หน้าขายหน้ายิ่งนัก
มังกร มังกรน้ำมันหมด มังกรน้ำมันหมดไอ้แต่ขับไปได้อยู่ไปไปวะ
เดี๋ยววะขอรูทยาหน่อยดิมีอะไร ให้ฉันบ้างไหม โอ้นี่อันนี้คือตัวอะไร มันมีหน้า
ลองดูดิตอนน้ำมันมันหมดมันทำท่าเหมือนร้องไห้เลยอะมึงเห็นนะ
ไหนวะ <laughs> หน้ามันเศร้า ก็มึงไม่รู้ของเหรอ
ไม่พลังงานไม่เพียงพอ
ก็ไม่รู้ของเออของอย่างเยอะโอ้รวยรวย
รู้แล้วรู้ไปหมดแล้ว
เอามึงรู้ยังไงวะเดี๋ยวนะกูขอแบบทิ้งของไม่จำเป็นกัน เราต้องเข้าวงก๊อฟเราต้องขี่มังกรเราต้องอาศัยมังกร
มังกรตาย
ใช่เหรอ เอาน้ำมันหมด
ใช่
Marking target location.
เอาน้ำมันดูดคือตายเหรอ
แล้วมัน
ไอ้
เออ
สิ้นชีพไป
มึง กูไปแล้วนะงั้นอ่ะ
งั้นเรารีบไปเถอะเอ้ยรับกูรับกู เอ้ยเรายังมีรถโอ้มึงคิดดูดิทุกอย่างมันเข้ามือเราหมดเลยเว้ย แบบทุกอย่างเราแบบ
เออ
เหมือนแบบเกิดมาเพื่อเราเว้ยรอบนี้แหละชนะแน่นอน
มึงรู้ไหมมันติดตรงไหน
ติดตรงไหนวะ
กูขับรถเกมนี้ไม่เป็นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันก็แค่ขับไปไอ้เหี้ยก็ไปไอ้เชี่ยนี่ ไอ้เอ๋ยทางดีๆมึงไม่ไป โอ้
โอเคพอไปเจอกันในวงนะเจอกันในวงใช่ไหม
เอ้ยอย่างน้อยเรา ก็ใกล้วงอยู่ เขียนไป
เออไปละ มึงไอ้ตรงนี้มันตรงที่เราลงตอนแรกไม่ใช่เหรอวะ
เดี๋ยวไปนึกถึงมันเป็นแค่ warm เป็นแค่ warm
อืม
ตาแรกอะ warm ทุกเกมอะ
อืม
เรา warm เสมอเว้ยก่อนที่เราจะเล่นเราจะ warm เสมอ
แต่ตอนนั้นบอกว่า เราได้แชมป์ทุกทีเลยนะ
บางทีนะ ทุกอย่างไม่เสมอไปเว้ย ทุกอย่างไม่แน่นอน อย่างที่พาได้พูดไว้
อืม แต่
โยมอย่าใส่รองเท้าเข้าโบสถ์อะไรอย่างงี้
ฮะ เกี่ยวอะไรกันวะ
เอ้า เฮ้ยโอ้มีคนบินมา
ไอ้บอลมีคนมีคนมีคน
มีคนบินมา
มีคนมีคน
อยู่บนมันแตะ
มีคนอยู่นี่อยู่ นี่
Marking target location.
โอ้ เอ้
ตรงกู mark ตรงกู
ยเรียบร้อยตายกลางอากาศข้างหลังกูก็มีนะ
mark
ข้างหลังก็มีนะเอ้ยนี่เอ้ยนี่เอ้ย เป็นไงอะ อีสปอร์ต บอกเลยว่าโคตร เฮ้ย เฮ้ย
ตายตาย
ทำไมเยอะ ทำไมเยอะ เอ้าอะไรสแตทข้างบน
โอ้หน้ากู พี่กระสุนหมดกระสุนหมด
เจ็บหนักเจ็บหนักก็มันเจ็บหนัก
กระสุนหมดบอลบอล
เอ้ ย
เออตาย
แล้วก็
เหี้ยหิวอ่ะ
ไอ้เหมือนคนมีคนบินไอ้เฮียก็ไอ้เฮียแชทก็เข้าโอ้โหไอ้เฮียเจก็ทักอ้าวกระตุกอ้าวกระตุกกันไปหมดแล้ว ไอ้โอ เอ้ยเอ้ย ไอ้กับช่วยกู มันจะตายแล้ว
ช่วยอยู่
เอ้ยเอ้ย
อยู่ เออ เออ
กระตุกชิบหายเลย กระตุกชิบหาย ไปเข้าวง
ไม่มีกระสุนเป็นแอเรียนให้กูมั่งเหรอกูเจอแล้วกูได้ละ
โอ้โหโคตรรวย บอกเลย โอ้นี่เรามาอย่างโหดนะ โหดจัดเลย
วันนี้เรา
เราไม่เคยมาโหดขนาดนี้มาก่อน
ต้อง feel นักแข่งจริงมันเนี่ย
ใช่เรามาแบบอีสปอร์ตไง โหดแบบโคตรโคตร
มีบอล
รู้แล้วทำไมเราถึงโหดเว้ยเพราะว่าเราไม่มีไอเจไงเราตัดแบบจุดอ่อนออกไปแล้วไง จุดอ่อนไง พอเราไม่มีจุดอ่อนแล้วเราก็
แต่
เฮ้ยโอ้ไอ้ก๊อฟกูโดนยิง
ไอ้บอลมี
ไอ้เย้ยกูเพิ่งกินยาไป โอ้ใครยิงกูก๊อฟเข้ามาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
อ๋อ
ก๊อฟเข้ามา
กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เลือดมึง
กูหลงไม่ได้กูหลงไม่ได้
ไอ้กูมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อย
หน้าข้างหน้าข้างหน้าต้นไม้ข้างหน้าต้นไม้ข้างหน้าต้นไม้ข้างหน้า
กินยากินยา กินยาก่อนเลย เอ้ย เอ้ยนี่ไงกลางโล่แล้วก็เข้าไปซิมเบิงใส่บางนาคนๆแล้วก็ซิมเบิง โอ้มัน BM24 ป่ะเดี๋ยวพี่หยอง
หน้าหิน หน้าหินอยู่หน้าหิน
เห็นไหมมันกล้ามาหืออือแบบอีสปอร์ตเกมเมอร์
หน้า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 เห็นหน้าตรงนั้นอ่ะ
ทำไมมองไม่เห็นกันมา <laughs> ทำไมกูมองไม่เห็นโอ้ เฮียทำไมวิถีกระสุนมันเหมือนอยู่ข้างหลังเราเลยวะ
อยู่ข้างหน้า
โอ้โอ้ไอ้กับมันไม่ใช่อย่างที่คิดมันอาจจะอยู่หลายหลายที่อ้าวเลือดกูครึ่งหลอด
หลายตัว
แป๊บนึงกูขอฮิวแป๊บนึงนะ
หลายตัวมีหลายตัว
ไม่ไหวแล้ว พันยา พันข้าวเหนียวก่อน
ตอนนี้มันจะจบเกมแล้วไอ้เหี้ย
ไปด้วยกันไปด้วยกันก็เราต้องจับมือกันจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เดี๋ยวรอแป๊บนึง กูมาแล้วเฮียกูมาแล้ว ไม่ขนามือบอกเลย มาแล้วเปิดประตู
คณะคณะชัด
มาก็เราเล่นในบ้าน work หรอกเราเล่นนอกบ้าน เรามันอีสปอร์ต บนหลังคาไปเลย เอ้ยแล้วก็นอนไว้โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยบอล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 
ไอ้ก๊อฟกัดฟันยางไว้ แอบอยู่หลังบ้านปลอดภัยสุด เดี๋ยวกูหลอกล่อมัน มึงปั๊มยาไปโอ้โหอียิงแม่นจัด ยิงแม่นจัด นี่คนหรือว่าอะไร
หลังล่อมันหลังล่อมัน หลังล่อมัน
sniper elite ตัวนี้เอ้ยกู smoke แล้ว เออกูมองไม่เห็นศัตรูวะ เอากูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เราต้องเข้าวง มาร์กดิ
เอ้ยเอาไม่โดน
หลังมันเอ้า
เอ้ยเอา
Eliminated. Is eliminated.
เอา ไอ้กอมมึงตายได้ไง
อะไรวะ นั่นดิกูตายได้ไงวะ
เอาแล้ว
แล้ว
โปรเหรอ
มึงมาจากไหนเนี่ย
มันโปรเหรอ กูว่ามันโปรเว้ย
อะไรวะ
กูว่ามันโปร
กูตายได้ไงวะ
นั่นดิกูว่าโปรแน่โปรชัวร์ โปรชัวร์ที่แบบมีไว้แจกไม่ใช่
คนละโอ้ไอสัตว์
กูว่าใช้โปรแกรมโกงอ่ะกู report เลย
report ไปเลยโปรแกรมโกง
report ไปเลย